คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าคุณเป็นคนใจดี แต่ไม่รู้ทำไมชีวิตจริงกลับเหมือนเป็นคนที่ใครก็เอาเปรียบได้ตลอดเวลา ใครขออะไรก็ยากจะปฏิเสธ ใครเดือดร้อนอะไรก็เป็นคุณคนแรกที่เขานึกถึง แต่พอคุณเดือดร้อนบ้าง กลับไม่ค่อยมีใครอยู่ตรงนั้นให้คุณ วันนี้ผมเลยอยากชวนคุณมาเช็คกันแบบตรงไปตรงมานะครับ ว่าคุณกำลังเป็นแค่คนใจดี หรือจริง ๆ แล้วคุณอ่อนจนใครก็กล้าเอาเปรียบคุณกันแน่ ถ้าคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะรู้เลยว่า 1. คุณมีสัญญาณอะไรที่ทำให้คนอื่นไม่เกรงใจคุณ และ 2. คุณควรเริ่มเปลี่ยนตรงไหนก่อน เพื่อปกป้องตัวเองให้มากขึ้น ก่อนจะไปข้อแรก ผมอยากบอกไว้ก่อนว่า คลิปนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อจะให้คุณกลายเป็นคนเย็นชา หรือใจร้ายนะครับ แต่ทำมาเพื่อให้คนที่ดีเกินไป ได้เริ่มหัดปกป้องตัวเองมากขึ้น เพราะถ้าคุณไม่ปกป้องตัวเอง ก็จะมีคนบางประเภท ที่พร้อมจะใช้ความใจดีของคุณเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองเสมอ โอเคครับ เราไปดูสัญญาณแรกกัน สัญญาณที่ 1 ครับ คือการที่คุณกลัวทำให้คนอื่นไม่พอใจ มากกว่ากลัวว่าตัวเองจะพัง ลองสังเกตตัวเองดีๆนะครับ ว่าคุณเคยเป็นแบบนี้ไหม เพื่อนชวนไปช่วยงาน ทั้งที่คุณเหนื่อยมากแล้ว แต่คุณก็ตอบว่า ได้ได้ไม่เป็นไร ที่ทำงานมีงานเพิ่ม ทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของคุณ แต่คุณก็พูดว่า เดี๋ยวผมช่วยทำให้ก็ได้ครับ ครอบครัวขอให้ช่วยโน่นนี่ ทั้งที่คุณมีงานค้าง แต่คุณก็ยังยอมตัดเวลาพักผ่อนตัวเองไปทำให้เขาก่อน ฟังดูเหมือนคุณเป็นคนดีมากนะครับ แต่ในมุมจิตวิทยา มันสะท้อนว่าลึกๆแล้ว คุณกลัวความขัดแย้ง conflict avoidance ครับ สมองของคุณสั่งการว่า ถ้าคุณปฏิเสธ อีกฝ่ายจะไม่ชอบคุณ จะมองว่าคุณเห็นแก่ตัว หรือไม่ใช่คนดี คุณเลยเลือกทางที่ปลอดภัยที่สุดคือ ไม่เป็นไร ช่างมัน ฉันลำบากเองก็ได้ แต่ขอให้เขายังพอใจกับฉันก็พอ แต่ปัญหาคือ โลกความจริงมันโหดกว่านั้นครับ คนที่เห็นใจคุณจริง ๆ มีน้อย แต่คนที่เห็นคุณเป็นเครื่องมือ กลับจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขาเรียนรู้แล้วว่า ขออะไรคุณก็ยอม กดดันคุณแค่ไหน คุณก็ยังยิ้มและบอกว่าไม่เป็นไร คำถามคือ แล้วใครจะเป็นคนปกป้องคุณ ถ้าคนที่ควรปกป้องคุณที่สุดก็คือตัวคุณเอง แต่คุณยังไม่ทำหน้าที่นั้นเลย ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองเงียบๆตอนนี้ว่า เวลาต้องเลือก คุณให้ความสำคัญกับอะไรเป็นอันดับหนึ่ง ความสบายใจของคนอื่น หรือสุขภาพกาย ใจ และชีวิตของตัวเองจำไว้นะครับ การทำให้ทุกคนพอใจ แลกกับการมองข้ามตัวเองไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันไม่มีใครชดเชยคืนให้คุณได้เลย นอกจากคุณเอง มาต่อกันที่สัญญาณที่ 2 ครับ คุณเป็นคนที่ขอโทษเก่งมาก ทั้งๆที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ลองนึกภาพเหตุการณ์พวกนี้ดูนะครับ อีกฝ่ายมาสายนัดคุณครึ่งชั่วโมง พอเขามาถึง คุณกลับเป็นคนพูดก่อนว่า โทษทีนะ เรามาเร็วไปเองแหละ หรือเวลาอีกฝ่ายทำหน้าไม่พอใจใส่อารมณ์ใส่คุณ คุณรีบพูดว่า ขอโทษนะ ที่ทำให้ไม่สบายใจ ทั้งที่จริง ๆ เขาอาจจะแค่หงุดหงิดเรื่องอื่นมา ถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆ มันกำลังบอกว่าลึกๆ แล้วคุณกำลังรู้สึกด้อยค่าหรือ insecure ครับ คุณกลัวการถูกเกลียด และกลัวบรรยากาศตึงเครียด คุณเลยรับบทเป็นคนผิดเพื่อให้เรื่องมันจบไวๆ สมองของคุณเรียนรู้ว่า ถ้าฉันรีบขอโทษก่อน ทุกอย่างจะจบไว คนจะหายเคืองเร็ว ฉันจะปลอดภัย มันเลยกลายเป็นระบบอัตโนมัติ แต่รู้ไหมครับว่า คนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น เขาชอบมากเลย เวลาเจอคนแบบคุณ เพราะมันทำให้เขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย ผิดก็โยนให้คุณ เครียดก็ระบายใส่คุณ สุดท้ายคุณนี่แหละ เป็นคนเก็บกวาดอารมณ์และปัญหาทุกอย่างให้เขา สิ่งที่คุณเสียไปไม่ใช่แค่คำว่าขอโทษ แต่คือคุณกำลังเสียความเคารพตัวเองไปทีละนิด เพราะทุกครั้งที่คุณขอโทษทั้งที่ไม่ได้ผิด คุณกำลังสะกดจิตตัวเองว่า ฉันเป็นคนสร้างปัญหา ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เลย ผมไม่ได้จะบอกว่าห้ามขอโทษนะครับ การรู้จักขอโทษเมื่อเราผิดจริง ๆ นั่นคือความกล้าหาญ แต่สิ่งที่อยากให้คุณลองเปลี่ยน คือจากการรีบขอโทษทุกอย่าง ลองเปลี่ยนมาเป็นการสะท้อนปัญหาอย่างสุภาพแทนครับ เช่น ถ้ามีคนมาสาย จากที่เคยพูดว่า โทษทีนะ เรามาเร็วไปเอง ลองเปลี่ยนเป็น คราวหน้ามาตรงเวลากว่านี้นะ เรารอแล้วมันค่อนข้างกระทบเวลาเราเหมือนกัน คุณไม่ได้ด่าเขา คุณแค่บอกความจริง ว่าเรื่องนี้มีผลกับคุณยังไง นี่คือการค่อยๆ เรียนรู้ที่จะเคารพความรู้สึกตัวเอง โดยไม่ต้องไปเหยียบซ้ำความรู้สึกใครครับ สัญญาณที่ 3 อันนี้สำคัญมาก เพราะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณกลายเป็นคนไม่มีตัวตนในสายตาคนอื่นครับ นั่นคือ คุณปล่อยให้คนอื่นอธิบายความต้องการของเขาได้ตลอดเวลา แต่คุณไม่เคยอธิบายความต้องการของตัวเองเลย ลองดูชีวิตประจำวันของคุณนะครับ เวลาอยู่กับเพื่อนแล้วทุกคนถามว่า
กินอะไรดี คุณเป็นคนเสนอไหม หรือคุณแค่ตอบว่าอะไรก็ได้ ตามใจเลย เวลาเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานขอให้คุณอยู่ทำโอที คุณอยากกลับบ้านไปพัก แต่คุณไม่กล้าพูด คุณเลยตอบว่า ได้ครับ ทั้งที่ในใจคุณกำลังตะโกนว่า ไม่ไหวแล้ว ฟังดูเหมือนคุณเป็นคนง่ายๆ อะไรก็ได้นะครับ แต่ในมุมลึกๆแล้ว มันคือการที่คุณซ่อนตัวเองออกจากโลกนี้ครับ เพราะทุกครั้งที่คุณไม่กล้าบอกว่าฉันต้องการอะไร คุณกำลังฝึกให้คนรอบตัว มองไม่เห็นตัวตนของคุณมากขึ้นเรื่อยๆ คนเลยคิดว่าคุณโอเคตลอด คุณทนได้ตลอด แล้วเมื่อไหร่ที่คุณทนไม่ไหวจริง ๆ ระเบิดออกมา เขากลับมองว่าคุณงี่เง่าซะงั้น ทั้งที่จริง ๆ แล้ว นั่นคือผลสะสมจากการที่คุณไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองมีความต้องการมาตลอดต่างหาก
ผมอยากชวนคุณลองเริ่มจากเรื่องง่าย ๆ ก่อนนะครับ ถ้าคุณเหนื่อย ให้ลองพูดว่า ตอนนี้เราอยากพักสักหน่อยนะ ถ้าคุณไม่โอเค ให้ลองพูดว่า เรื่องนี้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ หรือถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือ ให้ลองพูดตรงๆว่า ช่วยเราหน่อยได้ไหม อาจจะรู้สึกแปลกๆ ในช่วงแรก แต่เชื่อผมเถอะครับ ทุกครั้งที่คุณกล้าพูดความต้องการของตัวเองออกมา คุณกำลังส่งสัญญาณบอกคนรอบข้างว่า ฉันเองก็มีหัวใจ มีความรู้สึก และมีสิทธิ์ได้รับการดูแลเหมือนกัน และยิ่งคุณชัดเจนกับความต้องการของตัวเองมากเท่าไหร่ คนที่ไม่เคยเกรงใจคุณเลย ก็จะเริ่มรู้สึกว่า เขาไม่สามารถมาล้ำเส้นคุณได้ง่าย ๆ อีกต่อไป มาถึงตรงนี้ลองเช็คตัวเองเร็วๆนะครับ ว่าใน 3 สัญญาณนี้ ข้อไหนที่คุณเป็นหนักที่สุด แคร์คนอื่นมากกว่าตัวเอง ขอโทษพร่ำเพรื่อ ไม่กล้าบอกความต้องการ ผมอยากให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งครับ การเป็นคนใจดีไม่ได้แปลว่าคุณต้องยอมให้ใครเอาเปรียบ คุณสามารถเป็นคนที่อ่อนโยน ใจดีกับคนอื่น แต่ก็ชัดเจนและเคารพตัวเองไปพร้อม ๆ กันได้ การเริ่มตั้งขอบเขตไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนใจร้ายนะครับ แต่มันจะช่วยคัดกรองคนครับ มันจะทำให้คนที่รักคุณจริง รู้จักเคารพคุณมากขึ้น และทำให้คนที่แค่คิดจะเอาเปรียบ ค่อยๆ หลุดออกจากชีวิตคุณไปเอง ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าคุณกำลังจริงจังกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าตอนนี้คุณกำลังพยายามแก้ที่ข้อไหนอยู่ และถ้าคุณอยากรู้วิธีทำให้คนเริ่มเกรงใจคุณมากขึ้นแบบเจาะลึก อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ เพราะคลิปหน้าเราจะมาคุยเรื่องนี้กันต่อ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณใจดีกับตัวเองมากขึ้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ